สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เลข 4 และค่าของเลข 4 นะคะ ก่อนอื่นไปช่วยนับไข่ของแม่ไก่ก่อนนะคะ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
1 วันได้ไข่หนึ่งฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
2 วันได้ไข่สองฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
3 วันได้ไข่สามฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
4 วันได้ไข่สี่ฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
5 วันได้ไข่ห้าฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
6 วันได้ไข่หกฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
7 วันได้ไข่เจ็ดฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
8 วันได้ไข่แปดฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
9 วันได้ไข่เก้าฟอง
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน
10 วันได้ไข่ 10 ฟอง
เอาละค่ะเด็กๆ สนุกกับการนับไข่ของแม่ไก่ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ค่าของตัวเลข 4 กันนะคะเด็กๆ เรามานับค่าของเลข 4 กันนะคะเด็กๆ มีกล้วย 1 2 3 4 เท่ากับเลข 4 อาราบิก เลข 4 ไทย สออีสีไม้เอก 4 เอาละค่ะ เด็กๆรู้จักค่าของเลข 4 ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนเลข 4 กันนะคะ เด็กๆ เริ่มจากที่เด็กจะจิ้มดินสอข้างบนนะคะ ลากเฉียงไปข้างหน้า ลากถอยหลัง เสร็จแล้วเด็กๆยกดินสอนะคะ ไปจิ้มที่เดิมที่เส้นบน ลากลงตรงๆจนถึงเส้นล่างเลยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการเขียนอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ จิ้มบน ลากเฉียงไปข้างหน้า ชึบ ถอยหลัง เสร็จแล้วเด็กๆไปจิ้มที่เส้นบนเหมือนเดิมค่ะ ลากลงให้ถึงเส้นล่างนะคะเด็กๆ แค่นี้เด็กๆก็จะได้เลข4อาราบิกแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนที่บ้านด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ